สวัสดีครับผู้ชม สมาชิกและชาว YouTube ทุกคน ดูให้ดีนะครับใครมีเหรียญปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะครับ บางคนแปลกใจเอ๊ะทำไม นำเหรียญปีนี้มานำเสนอมีราคาหรือเปล่ามีครับ เราไม่ต้องพูดถึงเหรียญที่หายากราคาแพงนะครับอย่างเช่นปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะครับอ่าตอนนั้นเดี๋ยวนี้ราคาก็ ทะลุ เกือบ สามหมื่น แล้วนะครับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปี สองห้าสามศูนย์ นะครับแต่เหรียญ สองห้า ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ยี่สิบห้า สตางค์ก็ เกือบ ห้าพัน แล้วนะครับตอนนี้นะครับ ในเรื่องราคานั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตามความต้องการของตลาดนะครับ คร่าวๆ อ่ะทีนี้เรามาพูดถึงเหรียญหาง่ายๆกันดีกว่านะครับหาง่ายให้ราคาสูง นะครับเข้าใจไหมครับหาง่ายให้ราคาสูงใครมีนะครับให้ติดต่อไป รับซื้อเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ขายแล้วมีเงินอย่างแน่นอนนะครับ ราคาสูงด้วยนะผู้ชม สำหรับเหรียญปีนี้ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญ ห้าสิบ สตางค์ ค่อนข้างหายากเช่นกันนะครับเหรียญปีนี้ ถ้าเหรียญใครนะครับอยู่ในสภาพที่ไม่ผ่านการใช้สภาพที่สวยงามนะ โอ้โห ให้ราคาพิเศษนะครับ แต่สภาพนี้ก็โอเคนะผู้ชม รับซื้อนะครับสภาพนี้ นะครับ ถ้าใครมีเหรียญอยู่ในสภาพนี้นะผู้ชมนะ รับรองได้เลยว่าโอ้โหถ้ามีหลายเหรียญเนี่ย โอ้โหรวยครับ ลองดูนะครับเผื่อมีเหรียญปีนี้ มีหลายต่อหลายท่านเหมือนกันนะครับ ที่เคยมีแล้วก็ได้ ทิ้งไปแล้วก็ไม่ได้สนใจ นะครับแล้วก็เหมาขายไปโอ้เป็นเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง สำหรับเหรียญ ปีนี้นะครับ กลางเหรียญก็จะเป็นรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าแบบไหนรับซื้อให้ราคาสูง ใครมีแบบพระเศียร เอียงนะครับผู้ชม เอียงแบบนี้นะให้ติดต่อไปนะครับไม่ใช่พระเศียรตรงนะพระเศียรเอียง นะครับ โดยส่วนมากแล้วนะครับ เหรียญจะเป็นพระเศียรกลับนะครับ นะครับถ้าเอียงถ้าเอียงนี่โอเคนะครับ เอียงแบบขวางก็ได้นะครับแบบขวาง เอียงนิดนึงก็ได้ แต่ต้องดูก่อนนะครับเอียงแบบไหน นะครับ ถ้าในลักษณะเอียงแบบที่ผมนำเสนอนะครับโอเคครับ รับซื้อนะครับให้ราคาสูง บางท่านอาจจะไม่เข้าใจอ่าคือพระเศียรเอียงหรือตรงแบบไหนพระเศียรตรงก็คือ ด้านเจดีย์ ก็ตรงกับพระเศียรนะครับขึ้นในทางแนวเดียวกัน แต่ถ้าเอียงก็คือ เอียงแบบเฉียงออกมาแบบขวางก็มีนะครับอ่าขวางก็มี เอียงหน่อยก็มีนะครับแล้วก็พระเศียรกลับก็ ด้านพระเศียรก็จะขึ้นแล้วรูปเจดีย์ก็จะทิ่มลงมาคือพระเศียรกลับนะครับ แต่พระเศียรตรงก็คือรูปเจดีย์ก็จะตรงขึ้นไปข้างบนแล้วก็พระเศียรก็ตรงคือเขาเรียกว่าพระเศียรตรงนะครับที่เขาว่ากันนะ แต่ที่ผมนำเสนอนี่คือพระเศียรเอียงนะครับใครมีแบบนี้ให้ติดต่อไปนะครับ ใครมีตรงตามที่บอกนะครับ ให้ติดต่อไป เดี๋ยวจะให้ที่อยู่ไว้ใต้คลิปวิดีโอ นะครับ ตรวจสอบก่อนนะครับคร่าวๆวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับไว้พบกันในวิดีโอหน้าในครั้งต่อไป วันนี้ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ